สวัสดีค่ะ คลิปละคำกับมาดามอิงแลนด์มาแล้วค่ะ คลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับคำว่า sick and tired of กันค่ะคำว่า sick and tired of ไม่ได้หมายความว่าป่วยและเหนื่อยนะคะ แต่มันเป็นสำนวนในภาษาอังกฤษที่ฝรั่งเขาใช้กัน หมายถึงเบื่อระอาหรือว่าเหนื่อยหน่ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ I'm sick and tired of this job, so I need to quit. ความหมายก็คือ ฉันเบื่อระอากับงานนี้เหลือเกิน จนฉันอยากจะลาออกจริง ๆ อีกสักประโยคนะคะ I'm sick and tired of listening to you complaining all day. ความหมายก็คือ ฉันเบื่อหรือว่าเหนื่อยมากที่จะต้องมานั่งฟังคุณบ่นทั้งวันเนี่ย ฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณได้ยินฝรั่งพูดคำว่า I'm sick and tired of เขาไม่ได้หมายถึงว่าเขากำลังป่วยหรือเขาเหนื่อยอยู่นะ แต่เขากำลังหมายถึงว่าเขากำลังเบื่อระอาหรือว่าเหนื่อยหน่ายกับอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ค่ะ